สวัสดีครับ ผมนายแซคพ่อน้องใบเตยครับ มื้อนี้ กินข้าวเช้าเสร็จครับผม เพิ่นเอาปลามาขาย เป็นปลาไซมองครับปลาร่วม นี่ มีปลาขาวปลาบู ปลากระแยงครับ ก็สิมา เอือบ ไว้ท่านึ่งแล้วก็สิเฮ็ดปลาตากนะครับ ตากปลาไว้ท่ากิน ก็ มาเอือบก่อน เดี๋ยวเราเบิ่ง เนี่ย นี่ปลา ใส่เกลือจักหน่อย อ่าเสียงอาจจะรบกวนแหน่จักหน่อยนะครับผมเพิ่นเฮ็ดบ้านก่อสร้าง ร้านซูชิ แล้วก็กระเทียม รสดีจักหน่อยครับ แล้วก็ อ่าพริกไทย พริกไทย น้ำปลา เนี่ย คนเข้ากัน แต่อย่า ยายโตเลาว่านั่นเดะ สูตรบ่ให้แมลงวันมาตอมนะครับ อันนี้ สูตรจากแม่ เลาว่าใส่น้ำมันพืชนำจักหน่อยว่าซั้น แมลงวันสิบ่มาตอมแต่ผมก็บ่รู้ดอกว่ามันแม่นบ่ เนี่ย อืม นี่ปลาเพิ่นใส่มอง ใส่มองปลาธรรมชาติครับปลาหนอง ตัวใหญ่ก็สิจ่งไว้ท่านึ่งครับ ตัวใหญ่จ่งไว้นึ่งกับปลาบู่ พวกปลาตัวน้อยน้อยก็ ปลาตัวน้อยก็สิเป็น ตากแดดไว้ท่าทอดนะครับผม เนี่ยเรียบร้อย เนี่ย นี่ครับ ก็สิตากไว้เถอะ ทอดไว้เถอะปิ้งให้กำนันแย้มกินครับ โอ้ยปลาตองหน่อย ปลาตองนี่ต้องตากรถตัวหน่อยเบิด แดดดีอยู่ครับ อากาศหนาวอยู่แต่ว่าแดดดี แดดออกแต่เช้า ปลาหยังนั่น ส่งตัวใหญ่เอาไว้เอาไว้นึ่งตัวใหญ่ไว้ท่านึ่งครับเลือกไว้ ไว้ท่านึ่งไว้ท่าทอดนำ เนี่ยครับผมเรียบร้อย อันนี้ก็สิใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้ครับ เนี่ย เฮ้ยคักขนาด ปิดแดด เดี๋ยวก็สิไปตาก ตากก็สิขึ้นหลังคอกไก่โลดบ่เหรอ ครับผมก็สิไปตากแดด เนี่ย ขึ้นหลังคอกไก่โลด อันนี้ก็สิแดดแดดเบิดมื้อครับถูกหลังคาอยู่ นี่ ไว้เทิงหลังคานะครับผม เป็นบรรยากาศดีๆ แดดนี่จักหน่อยขึ้นก็แดดถึกแล้วครับเนี่ย กำนันแย้มก็เข้าห้องงานเรียบร้อยแล้ว กินข้าวเมียน มื้อนี้มีลูกค้าครับ มื้อนี้ลูกค้าเข้าตอนบ่ายนะครับ ตอนบ่ายผมก็จัด จัดบ้านใหม่ทำความสะอาด จักหน่อยจักหน่อยสิเข้าไปในเมืองอยู่ว่าสิไปถามเบิ่ง ถามเบิ่งไก่ครับ คัน คันถ้าไก่เพิ่นบ่อันนั้นก็จะน่าจะศึกษาสั่งทางออนไลน์นะครับผม เพราะตอนนี้ก็เหลือเจ้าเดียวในอุดรก็สิไปเข้าไปถามเบิ่งก่อนจักคราวครับ บ่เข้าไปโดนดอก ครับผม นี่อันนี้ อันนี้เหลือก็สิใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้ท่านึ่งหรือว่าเฮ็ดแนวกินอันอื่นต่อไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยครับ เป็นเอียบปลาตากไว้ <laughs> ให้กำนันแย้มสิทอดสิหยังก็จั่งมาเบิ่งเมนูต่อไปนะครับผม เขาก็สิเตรียมงานลูกค้าเข้ามา ครับผมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับครอบครัวก็ฝากติดตาม ช่องนายแซคพ่อน้องใบเตยช่องยายโตคนอุดรแล้วก็ช่องปู่กับหลานน้อยนะครับผมครอบครัวก็มีอยู่สามช่องนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ